เมื่อช่วงกลางเดือนกันยายนที่ผ่านมานะครับประเทศไทยได้เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันซูโม่ชิงแชมป์โลกซึ่งผลงานก็เป็นที่น่าพอใจนะครับได้เหรียญรางวัลทั้งในระดับเยาวชนและก็ประเภทประชาชนนะครับวันนี้ T Sport 7 ได้รับเกียรติจากคุณนพอิ่มจรูนนะครับผู้ฝึกสอนนักกีฬาซูโม่ทีมชาติไทยร่วมพูดคุยกับเราใน T Sport 7 สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับได้เกริ่นไปแล้วสำหรับการแข่งขันซูโม่ชิงแชมป์โลกนะครับซึ่งโค้ชนพเนี่ยดูภาพรวมของนักกีฬาซูโม่ไทยในทุกชุดนะครับผลงานแล้วก็ความสำเร็จที่ได้รับนี่ประเมินแล้วก็มองภาพรวมยังไงครับ
จริงๆเราตั้งเป้าไว้เหรียญทองนะครับแต่ว่า เราได้แค่2เหรียญเงินกับอีก6เหรียญทองแดงแต่ถือว่าก็ประสบความสำเร็จครับผม
นักกีฬาซูโม่ของไทยเนี่ยแน่นอนว่าตัวเลือกเนี่ยอาจจะน้อยนะครับช่วงที่ผ่านมาเนี่ยทางโค้ชแล้วก็ทางสมาคมเนี่ยมีการ วางโปรแกรมฝึกซ้อมยังไงครับทำให้มีผลงานที่ยอดเยี่ยมออกมาดีในชิงแชมป์โลกครับ
เนื่องจากสมาคมระวางแนวทางนะครับต่อเนื่องมาหลายปีแล้วนักกีฬาชุดนี้เป็นนักกีฬาสายเลือดใหม่ทั้งหมดนะครับ เกือบทั้งหมดจะบอกว่าเกือบทั้งหมดเราก็วางแนวทางมาสัก2ปีค่อยๆคัดตัวมาจากกีฬาแห่งชาติกีฬาสาธิตเยาวชนแห่งชาติและชิงแชมป์ประเทศไทยครับแล้วก็เอามาเก็บตัวรวมกันที่ สนามซ้อมซูโม่ที่บ้านหมี่ลพบุรีครับผม
ครับในการแข่งขันซูโม่นี่ก็มีในหลายๆรุ่นตามรุ่นน้ำหนักนะครับ มุมมองของผู้ฝึกสอนเองรวมทั้งสมาคมเนี่ยคัดเลือกนักกีฬายังไงครับที่คิดว่าน่าจะสามารถพัฒนาหรือว่าต่อยอดมาเล่นในกีฬาซูโม่ได้ครับ
นักกีฬาอย่างแรกต้องมีความแข็งแรงของร่างกาย ก่อนครับ1ความแข็งแรง2ระเบียบวินัยต้องมี3ต้องเป็นนักกีฬาที่รักกีฬาซูโม่ครับ
ก็คือจริงๆถ้าดูจากมุมมองของคนภายนอกอาจจะเข้าใจว่านักกีฬาซูโม่เนี่ยอย่างแรกเนี่ยต้องตัวใหญ่แต่มันก็ต้องมีเรื่องของ การแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเรื่องของเทคนิคในการปรับสู้กับคู่ต่อสู้ถูกต้องไหมครับ
ใช่ครับผมการปรับเทคนิคต่างๆเนี่ยครับพอดีเราได้ท่านเซนเซซูเมโอะ คอยแนะนำตลอดเวลาเพราะท่านเป็นนักซูโม่ตั้งแต่ยุคก่อนท่านสามารถ ช่วยในการส่งเสริมเทคนิคต่างๆให้เราเข้าใจในเชิงซูโม่มากยิ่งขึ้นในเทคนิคซูโม่มากยิ่งขึ้น
ครับงั้นแผนการที่เราเตรียมนักกีฬามาตั้งแต่ในยุคก่อนหน้านี้ครับ 3-4 ปีที่ผ่านมามีนักกีฬาซูโม่จากญี่ปุ่นมาช่วยแนะแนวทางต่างๆด้วย อย่างนี้ใช่หรือไม่ครับ
ใช่ครับเรามี ท่านอาจารย์ซูเมโอะคุราซาวะซึ่งท่านเป็น คนญี่ปุ่นนะครับท่านเป็นคนที่รักซูโม่จะเป็นคนเป็นที่ปรึกษาสมาคมด้วยท่านก็พยายาม
ครับ
ถ่ายทอดเทคนิคต่างๆให้ทางทีมชาติไทยทุกรุ่นเลยครับท่านจะมาเก็บตัวด้วยท่านจะมาซ้อมด้วย ตลอดเวลาครับเวลาที่เราเก็บตัวกัน
ครับ แล้ว ใน ผลงานการแข่งขันชิงแชมป์โลกที่เราเป็นเจ้าภาพเนี่ยหลังจากนี้ครับมีทัวร์นาเมนต์อะไรที่รออยู่ก่อนจะไปถึงชิงแชมป์โลก 2026 ที่อาเซอร์ไบจานนะครับทางสมาคมวางแผนต่อจากนี้ยังไงบ้างครับ
เราก็มีการวางแผนว่าเราจะเรียกนักกีฬามาซ้อมต่อเนื่องในบางรุ่นนะครับแล้วก็เราจะคัดตัวในบางรุ่น เราก็จะมีแมตช์การแข่งขัน ก่อนที่จะไปแข่งชิงแชมป์โลกก็จะมีของคาคุโฮครับที่ญี่ปุ่นอีกหนึ่งแมตช์ซึ่งเป็นเยาวชนครับ
อืมครับ ความนิยมในกีฬาซูโม่บ้านเราครับช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเป็นยังไงบ้างมันมีผลต่อการ คัดเลือกนักกีฬาเข้าสู่แคมป์ทีมชาติมากน้อยขนาดไหนครับ
ตอนนี้นักกีฬาซูโม่ของไทยเริ่มพัฒนานะครับหลายๆหลายๆทีมหลายๆภาค
ท่านนายกสมาคมกีฬา
หลายๆจังหวัดก็เริ่มมีนักกีฬาซูโม่มากขึ้นมากขึ้นหลายๆภาคทุกภาคเลยครับตอนนี้เรามีนักกี
ที่เรา
ฬาซูโม่มากขึ้นมากขึ้นทุกๆภาค
วอร์มร่างกายนะคะ
พัฒนาขึ้นมา
เสร็จเราจะต้องทำท่าที่เรียกว่าท่า
100% เลยครับนักกีฬาเราเยอะขึ้นครับ
ชิโก้นะคะซึ่งกีฬาซูโม่เป็นกีฬาเดียว
อืมครับ ที่ทำการฝึกซ้อมของสมาคมเนี่ยอยู่ที่จังหวัดลพบุรีนะครับแล้วช่องทางสำหรับผู้ที่สนใจที่อยากจะ
ที่
ลองไปสัมผัสกีฬาซูโม่ครับจะมีช่องทางติดต่อยังไงบ้างครับทั้งในส่วนกลางที่กรุงเทพหรือว่า ศูนย์ฝึกซ้อมหลักที่จังหวัดลพบุรีอะครับ
ถ้าศูนย์ฝึกซ้อมหลักที่ลพบุรีสามารถติดต่อผ่านสมาคมได้เลยส่วนที่กรุงเทพเราซ้อมอยู่ที่โรงเรียนบูรณวิทย์ฝั่งชายนะครับวันเสาร์และอาทิตย์เวลาบ่ายโมงถึงบ่ายสามโมงทุกเสาร์อาทิตย์นะครับ
ครับ ทีนี้กลับมาที่ภาพรวมของนักกีฬาซูโม่ทีมชาติไทยหน่อยนะครับเพราะว่าในการแข่งขันชิงแชมป์โลกเนี่ยในฐานะเจ้าภาพเราก็เลยส่งนักกีฬาเข้าร่วมมากถึง 25 คนนะครับ ทีนี้ในการแข่งขันครั้งต่อไปเนี่ยจะต้องมีการปรับลดหรือว่า วางแผนที่จะส่งนักกีฬาเข้าแข่งขันในรุ่นไหนยังไงบ้างไหมครับ ในแผนเบื้องต้น
ในเรื่องงบประมาณเราก็คงจะต้องลดลงครับเพราะว่าการส่งไปที่อาเซอร์ไบจานนี้เราต้องใช้งบประมาณสูง เราก็คงจะต้องลดจำนวนนักกีฬาลงส่งตัวความหวังแล้วก็ มอง คนที่มีความหวังสูงสุดเป็นหลักครับผม
อืมครับ พูดถึงกีฬาซูโม่เนี่ยญี่ปุ่นเป็นต้นตำรับมีนักกีฬาชั้นนำของโลกระดับโลกรวมถึงมองโกเลียเองก็มีนักกีฬาซูโม่ฝีมือดีนะครับ ในไทยเนี่ยแน่นอนว่าอาจจะเป็นนักกีฬาในรุ่นเล็กๆนะครับแต่ว่าเราจะมีจุดไหนครับที่จะเป็นคีย์สำคัญในการจะประสบความสำเร็จนะครับเข้าร่วมการแข่งขันในรายการระดับนานาชาตินะครับ สำหรับนักกีฬาที่ตัวเล็ก
ตอนนี้นักกีฬาเราถ้าในรุ่นเล็กนี่เราไม่เป็นรองชาติไหนแล้วครับแต่เรื่องเทคนิคเราก็ต้องพัฒนากันต่อไป แล้วก็ตอนนี้เราเอาวิทยาศาสตร์การกีฬาเข้ามาช่วย ฟิตร่างกายให้มากขึ้นร่างกายแข็งแกร่งมากขึ้นเรามีความหวังใน World Junior ครับแล้วก็ World Cup ในคราวหน้าชิงแชมป์เอเชียเราต้องการเหรียญทองครับ
พูดถึงการนำวิทยาศาสตร์การกีฬาเข้ามาช่วยในการเตรียมทีมนักกีฬาได้รับคำแนะนำจากอดีตนักกีฬาซูโม่ที่ เป็นต้นตำรับจากญี่ปุ่นนะครับ พัฒนาการของนักกีฬาซูโม่ของไทยครับในช่วงหลังที่ผ่านมาเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ
เราพัฒนาได้ดีขึ้นครับเนื่องจากเราเอาวิทยาศาสตร์การกีฬาเข้ามาช่วยนักกีฬาเราแข็งแกร่งขึ้นนะครับในจำนวน 25 คนที่เราแข่งครั้งนี้จริงๆก็ถามว่าเยอะไหมเยอะครับแต่เรายังต้องเอานักกีฬาบางรุ่นไป ลงซ้ำอย่างเช่นแข่งเอเชียแล้วเราจะต้องแข่ง World Cup หรือแข่ง World Junior แล้วเราต้องแข่งเอเชียด้วยทำให้นักกีฬาเรา ประสิทธิภาพของร่างกายเราลดลงเราจะพยายามใช้วิทยาศาสตร์การกีฬาเพื่อเพิ่มความแข็งแกร่งให้นักกีฬาเรามากขึ้นมากขึ้นครับผม
ท้ายนี้นะครับอยากให้โค้ชนพฝากถึงแฟนกีฬาชาวไทยหน่อยครับส่งกำลังใจเชียร์ทัพนักกีฬาซูโม่แล้วก็เชิญชวนผู้ที่สนใจอยากจะเล่นกีฬาซูโม่ครับให้ เข้ามาทดลองหรือว่า ทำความรู้จักกับกีฬาซูโม่มากขึ้นนะครับ
ขอฝากบรรดาแฟนๆนักกีฬาต่อสู้ฝากซูโม่กีฬาต่อสู้ของเราไว้อีก กีฬาหนึ่งนะครับเราจะพยายามทุ่มเท แล้วก็ต่อสู้เพื่อสร้างชื่อเสียงให้ชาติไทยมากๆนะครับส่วนถ้าใครอยากจะเล่นกีฬาซูโม่ ติดต่อตามช่องทางของสมาคมซูโม่แห่งประเทศไทยได้เลยครับ ขอขอบคุณครับ
ครับวันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับโค้ชนพคุณนพอิ่มจรูนนะครับผู้ฝึกสอนนักกีฬาซูโม่ทีมชาติไทยที่มาพูดคุยกับเราใน T Sports 7นะครับขอบพระคุณครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
อย่างที่โค้ชบอกไปนะครับว่านักกีฬาซูโม่ในรุ่นเล็กของไทยนี่ก็ถือว่าไม่เป็นรองใครโดยเฉพาะในเอเชียนะครับเชื่อว่าในการแข่งขันชิงแชมป์โลกครั้งถัดไปมีโอกาสได้ตระเวนแข่งขันผลงานที่ออกมาจะดีกว่าเดิมเหมือนที่ไทยเราเป็นเจ้าภาพเมื่อช่วงกลางเดือนที่ผ่านมานะครับโอกาสต่อไป T Sports 7จะพูดคุยกับนายกสมาคมผู้บริหารกีฬาผู้ฝึกสอนหรือว่านักกีฬาท่านใดนะครับคุณผู้ชมติดตามกันได้ทาง T Sports 7ตัวจริงเรื่องกีฬาครับ